แต่ผมรู้สึกว่าการเก็บก่อนแล้วค่อยใช้เนี่ยมันสร้างความเครียดในการใช้ชีวิตมากเกินไปครับสมมติเราไม่ได้มีเงินเดือนสูงนักเรามีเงินเดือน18,000อย่างเงี้ยครับแล้วถ้าเราเก็บไป10,000เงี้ยครับแล้วเราเหลือใช้8,000อะไรเงี้ยครับเราจะรู้สึกว่ามันเป็นการสร้างความเครียดในชีวิตให้เรามากเกินไปแค่เราตื่นมาทำงานเราใช้ชีวิตก็เครียดพออยู่แล้วยังจะมาสร้างความเครียดโดยการบังคับตัวเองให้ใช้เงินน้อยๆอีกผมรู้สึกว่ามันทำให้อึดอัดในการใช้ชีวิตไปหน่อยครับ
ทำได้เลย คุณจะเก็บถึง 8,000 ทำไมคุณก็เก็บแค่ 200-300 ก็ได้คุณจะเก็บ 8,000 เพื่ออะไรคุณก็ไม่มีความสุขถูกไหมคุณก็เก็บน้อยๆก่อนถ้าคุณเก็บ 8,000 อ่ะ10 วันก็หมดแล้ว 10,000 จะไปกินอะไรได้
การเก็บแค่100ถึง200บาทเนี่ยเราสู้ใช้ไปเลยแล้วก็ค่อยมาเก็บตอนหลังอย่างน้อยเนี่ยเราก็น่าจะดูกระเป๋าตังค์ตัวเองว่ามันเหลือเงินเท่าไหร่แล้วก็จะ manage ให้เหลือเท่านี้เท่านี้ที่เราแบบรู้สึกว่าเราปลอดภัยถึงสิ้นเดือนนะแล้วถ้ามันเหลือมากกว่านั้นเราค่อยเก็บไปมันทำให้เราสบายใจมากกว่า